มาเติมสิ่งดีๆให้กับผิวเราดีกว่าค่ะ สองตัวนี้เลยค่ะ กับแคลเซียมค่ะนะคะ คอลลาเจนเพียวบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละลายง่ายด้วย ตัวนี้เป็นแคลเซียมนะคะ เป็นแคลเซียมจากพืช ซึ่งเป็นสาหร่ายทะเลสีแดงค่ะ แล้วก็เติมสิ่งดีๆให้กับผิวเราเพิ่มเติมนะคะ ด้วยสาร antioxidant ตัวมากิพลัส เป็น superfruit รวมเบอร์รี่ทั้งหมด สิบสอง ชนิดค่ะ แล้วก็ตัวนี้ผลไม้ หก ชนิดเป็นผลไม้ที่เป็น anti-aging โดยเฉพาะ คือจะลดการอักเสบ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ยืดอายุเซลล์ของเราด้วยค่ะ ยอด